มื้อนี้มารีวิวหมากไม้อยู่อเมริกาผลไม้ มันก็มีหมัก โอ้หมักทุเรียนเนาะทุเรียนสองหน่วย
รัฐวอชิงตันเด้อ
ซื้อจากสองห้าน เมืองซีแอตเทิลวอชิงตัน รัฐวอชิงตันอยู่อเมริกา แล้วก็มีหมัก มังคุดสองถุง หมักเงาะน้อยซื้อกล่องหนึงจะว่าแบ่งออกแบ่งกินแล้วเนาะขนาดนั้น เดี๋ยวว่าเรื่องราคามันเด้ออันนี้บ่แม่นว่าอัน อวดว่ามันแพงบ่แม่นอยากให้พี่น้องทางบ้านฮู้ว่าราคามันต่างกันส่ำใดซื้อหน่วยหนึงอยู่พี่มันสิได้จักหน่วยอยู่บ้านเฮาน่ะ ก็ สินค้านี่ มาจากประเทศบ้านเฮาเบิดมาจากบ้านเฮามาจากเมืองลาวเมืองไทยเบิดเนาะกันหน่อย เอามาเริ่มจากอัน เงาะนี่ก่อนเนาะเงาะนี่ ก็หวานนี่ก็ได้คือบ้านเราเลยใช่ไหม นิ่มนวลดี กรอบนอกนิ่มใน แซ่บ
นุ่มนุ่ม
แซ่บเอา มือกล้องกินต่อ แล้วก็ หมักละมุด เท่าไหร่เอามาเริ่มจากหมักเงาะก่อน
หมักละมุดอยู่ไส
บ่แม่นหมักละมุดหมัก มังคุดมังคุดขอโทษเริ่มจากเงาะก่อนเนาะ เงาะนี่ข่อยซื้อกล่องหนึ่ง กิโลบ่ฮู้ลืมถามแต่ว่ากล่องหนึ่งราคามัน15 ดอลลาร์อยู่พี่ สิตีเป็นราคาเงินบาทมันจะเป็น489 บาทหน่อย กล่องหนึ่ง489 บาท แต่คิดว่ามันหลายกว่า2 กิโลอยู่ซึ่งตีเป็นกิโลนะก็บ่ได้ถามก็อย่าลืมถามเนาะ ก็มาเงาะแต่ว่าตีบ่ได้เพราะไหนมันมาจากบ้านเขาค่าฝากค่าอย่างมันแพงเนาะ บักละมุดบัดนี้
เนี่ย
บ่แม่นบักละมุดขอโทษเนาะลืมไปอีกแล้ว บัก มังคุดโอ้ย
มันไผนอซื้อละมุดนี่นอ
หาเรื่องมังคุดมังคุดขอมีดนะขอมีดนะ มาเอามีดน้อยให้มันนะ มังคุดแป๊บเดียวแป๊บเดียวมา ละมุดมันยังไงวะละมุดมันก็ละมุดบานจ้าเลย
อืม
อีดาวซื้ออีละมุด น้องละมุดจ้า มังคุดนะ เบิ่งความสดความงามมัน จ้ะ มันในขนาดนะเบิ่งนำกันนะเบิ่งนำกัน จ้าวบดงามบ่ งามแน่เนาะ สีมึงเนอะ ว้าวเนาะตากล้องกินน้ำกัน อู้อยู่มือกล้องอะไรหิวเนาะ ขนาดซื้อสองถุงมา ตกเป็นราคา54ดอลลาร์54ดอลลาร์สองถุงเนาะแต่ว่ากิโลอัน บ่ได้สั่งเนาะเพราะที่เซ็ก็จะใส่เป็นพาวด์ ขนาดบ่ได้ถามมันจะพาวด์ซื้อก็ซื้อรถแล้วสองถุงนี่54ดอล ตกมาเป็นราคาเงินบาท 1,760 บาทสองถุงนี่ นั่นก็ได้1,760 บาท มักมังคุดสมัวว่าละมุดอีกเนาะมักมังคุด1,760 บาท อยู่บ้านเขาอันคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยู่บ้านเขามัน1,700นี่มันสิซื้อได้จักถุง นับนี่ก็ได้เอานับซะนับให้เบิ่งเบิ่งเนาะนอน นับให้เบิ่งเบิ่ง นับเอาว่ามันนับให้เบิ่งเบิ่งซะ อีบางอย่างนะลูกหนึ่งได้สอง สี่ หก แปด 10หน่วย
11
11หน่วยก็ได้กินเป็นหน่วยหนึ่งยานี่ตัวนี้ก็จะประมาณเท่ากันละ11หน่วย22หน่วย1,760 บาทก็ได้ เขาเป็นมาเบิ่งว่าบ้านเขา มันจะเป็นได้จักหน่วยกันแท้ถ้าซื้ออยู่เมืองลาวเมืองไทยเขานะ แต่ว่าคิดว่าคือจะได้หลายอยู่ แล้วก็ บักอันนี้ บักอันนี้อย่างนะ มอนไข่วะนะบ่แม่นบักอัน บักทุเรียนเนาะบักทุเรียนสองหน่วย หน่วยนี้ก็ได้ซื้อ65ดอลลาร์เนาะ แม่นบอก
อือฮึ
65ดอลลาร์หน่วยนี้หน่วยนี้94ดอลลาร์
95
95ดอลลาร์65 95สองหน่วยเป็นเท่าไหร่บ่ฮู้แต่ว่าสิได้เป็นเงินบาทหน่วยน้อยเบิ่งเด้อ65ดอลลาร์เป็นเงินบาท2,119 บาท2,119 บาทหน่วยหนึ่ง
น้อยส่ำนี้
อยู่เมืองไทยตอนนั้นข่อยเมื่อบ้านข่อยจื้ออยู่ข่อยซื้อหน่วยหนึงเหมือนใหญ่280 บาทหน่วยหนึ่งอันนี้2,119 บาท ซื้อได้เป็น10หน่วย <laughs> มันบอก
อือฮึ
ตัวนี้ ตัวใหญ่มันก็ได้ซื้อ95ดอลลาร์3,900เอา3,097 บาท หน่วยนี่3,097 บาท คอมเมนต์มาเบิ่งว่า3,000มันสิซื้อได้จักหน่วยเนาะบ้านเราทุกมื้อนี่ตอนนี้ หาเนี่ยมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆเด้อบ่แม่นว่าอัน บ่แม่นว่ามาอวดว่าซื้อกินแพงบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อบ่ต้องเข้าใจผิดเด้ออย่ามารีวิวให้พี่น้องทางบ้านเราเบิ่ง ว่ามัน
เศรษฐกิจอยู่
เศรษฐกิจมันต่างกันส่ำใดเนาะก็ได้เนาะ แต่ว่า ทุกมื้อนี้สงสัยว่าเมืองลาวเมืองไทยหมากไม้มันบ่หลายเพราะว่าหยังส่งขายต่างประเทศเบิด บ่ต่างหยังกับหอย หอยบ่ปูปลาอาหารทะเลอยู่อเมริกาส่งกลับเมือขายอยู่ญี่ปุ่นเมืองไทยเมืองจีนเมืองเวียดนาม มันก็สินค้าเนาะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนั้นมันก็ตีเพิ่นบ่ได้ นี่ทางเดียวอยากจะซื้อกิน สติว่ามันแพงเลยบ่ได้กินอย่างเทื่อเนาะก็ได้เนาะสติว่าโอ้มันแพงโพดก็ได้จะเบิ่งหูมันนั่นแหละเนาะก็กินของปลอมเอากินไอติมอีหยังเอาเอ้ามื้อหน้าเดี๋ยวมาลุ้นต่อกันว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใดเด้อจังได๋จะเฮ็ดวิดีโอมาอีกเอาบายรวมเบิดนี่ซื้อบักไม้มื้อนี้เบิด229ดอลลาร์229ดอลลาร์เนาะก็โดนๆซื้อกินจะนึงบ่แม่นว่าจะซื้อกันตลอดเนาะก็ได้โดนๆเดือนละเทื่อพอสองเทื่อเนาะมันยากแล้วก็229ดอลลาร์รวมเบิดนี่ได้นี่แล้วจะบักเงาะแน่ลืมไปบักเงาะกล่องหนึงเนาะบักเงาะบล็อกหนึงตกเป็นเงินไทยเฮา7,467บาทรวมเบิดนี่จ้ะอันนี้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราเบิ่งเด้อโอเคเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันมันสิแซ่บสินัวส่ำใดมันส่งเงินบ่บักอันนี่บักทุเรียนนี่เอาไปเบิ่ง
น้ำเหนียวกิน
เพราะเราเป็นลูกแม่ค้า เป็นลูกแม่ค้าขายของรายได้ไม่ดี พ่ออยู่คนละที่ แม่อยู่คนละที่ โธ่เอ้ยชีวิต
อ้าวสบายดีเนาะเขาก็มาเปิดเรียบร้อย เปิดทุเรียนเรียบร้อย เอามาลองซิมเบิ่งว่ามันสิสมเงินสมคำบ่ มันก็อีกซ้ำหน่อยนึงเนาะอย่าบ่ห้อยซ้ำมันก็ตีบ่ได้เนาะเพราะว่า ทุเรียนขี่ยนต์มาจากทางไกล ทุเรียนบินมาจากเมืองไทย มันก็ต้องซ้ำต้องเน่าหน่อยหนึงเนาะ อ่ะมาซิมลองเบิ่ง อ่ะ สิซิมลองเบิ่งซิมให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะตอนน้อยก่อนนะ
ก็บ่ยากมันวะ
ตัวนี้ตัวน้อยนี่
อืม
มันตัวใหญ่ ข่อยเอาตัวใหญ่ก่อนข่อยนะ โอ้ โอ้มันแบบเต็ม
Phone ringing. Your phone.